ข่าวเก้าล้านวิว โดยมานพวรรณวงศ์
เอ้า เราโง่มานานแล้วหรือนี่ คุณผู้หญิงคนหนึ่ง อุทานออกมาในงานศพ ซึ่งผมได้ยินว่า เขาโง่มานานมากกับการ ปอก ลางสาดเป็นยังไง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ
แต่ก่อนอื่น ขอเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อไป ช่วยกดถูกใจ กดแชร์ ที่สำคัญกดติดตามและสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
คือเรื่องมีอยู่ว่าผมไปร่วมงานศพของ พ่อตาเพื่อนนักข่าวที่วัดท่าสะต๋อย แล้ววันนั้น เพื่อนของเพื่อน ก็นำลางสาด จากอุตรดิตถ์ มาช่วยงาน มาเลี้ยงแขกผู้มาร่วมงานว่างั้นนะ
หลายคนก็ปอกลางสาดกันตามถนัด
แต่เจ้าของสวนมาเห็นเข้า ก็เลยเบรก เบรกกลางกลุ่มเลยบอกว่า วิธีปลอกเขาทำยังไง ต้องแบบนี้ ถ้าปลอกแบบนี้ ในเล็บหรือนิ้วนะ จะมีแต่ยางของลางสาดเต็มไปหมด ฉะนั้น ปอกให้ถูกปอกยังไง มาดูเลยครับ
วิธีเลือกลางสาดหรือลองกองก็สำคัญ อย่าเลือกลูกที่สวยๆ ผิวสวยๆนะ ไม่อร่อย ต้องเลือกที่ ผิวที่มีจุดๆดำกระด่าง อันเนี้ยหวานแน่ เพราะว่าลืมต้นแล้ว ส่วนลูกที่ใสๆ มันยังไม่ลืมต้นนะครับ เมื่อดึงออกมาจากพวงแล้วสังเกตว่า ตรงควันจะมียางติดอยู่ ส่วนด้านบนจะไม่มียาง ให้แกะด้านบนครับ แกะด้านบนแล้วจะไม่มียางติดมือให้เรารำคาญ เห็นไหมครับ แกะออกมาแล้ว กลีบจะสวยเลย ไม่เหมือนกับที่เราแกะ ตรงควัน มันจะทำให้ยางติดมือแล้วก็ไม่สวยด้วย แกะแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นก็เสิร์ฟ เสิร์ฟให้กับคนรัก ทันทีเลย รับรองอร่อย สวย เห็นไหมครับ เด็ดออกมาจากควันแล้ว จะมียาง ยางเหนียวเหนียวขาวขาว หลายคนเจอมาแล้ว ติดมือ หนึบหนับหนึบหนับ ล้างออกก็ยาก ฉะนั้นแกะด้านบน เห็นไหมครับ ใช้เล็บจิกลงไปเลย ใครใครเล็บยาวก็ได้เปรียบหน่อย จิกแล้วก็ ปอกเลยครับ ปอกเปลือก ง่ายไหมครับ อ่า สวยสวย นะในงานก็มี จุดคัดกรอง แล้วในงานนี้ ก็ กำหนด ตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดคือไม่เกินยี่สิบคน
เพื่อเป็นกำลังใจ
มาใหม่บีโก้ไม่มีสารพิษใช้ง่ายสะดวกสบาย ซื้อไปใช้ ตามเอกสารกำกับ มีจำหน่ายที่ร้านดังต่อไปนี้ รับไปจำหน่ายกำไรงาม เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิป ของสำนักข่าวเก้าล้านวิว โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย